ปวดเข่า คือต้องพันขาตลอดเวลา พูดง่ายๆว่าทำข้อทั้งหมด คือรักษามาตลอดนะไม่ใช่ไม่รักษา รักษาฉีดก็ไม่หายอะไรก็ไม่หาย กินยา กินยาก็มีปัญหาเกิดกับโรคกระเพาะ ขอออก จากการทำงาน เพราะว่ามันปวดมันทนไม่ไหว เคยทำงานเป็นที่โรงแรมเพนินซูล่าในตำแหน่งของเอ่อ Assistant Housekeeper เรียกว่า Operation งานปฏิบัติการ ยืนวันเนี่ยประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง ทั้งก้มเช็ดฝุ่นดูเส้นผม ทั้งล้วงอ่างว่ามีคราบไหม และการปูเตียงเนี่ยเราไม่ใช่ว่ามันปูได้เลย เราต้องลากมา ลากมาเพื่อจะปู ปูเสร็จเข่าดัน เข่าใช้เข่า ในการดัน เราต้องตรวจห้องทั้งหมด เก้าสิบ ห้อง ขึ้นลงบันไดเนี่ยตลอดเวลา ตอนแรกๆมันก็ทนไหวอะเนาะ ทนไหวเราก็โอเคทำไปก่อน เพื่อลูกให้ลูกเรียนจบ ตอนอายุห้าสิบกว่า ปวดเข่า เข่าทั้งสองข้าง พูดง่ายๆว่าทำข้อทั้งหมด ขอออก ตอนอายุห้าสิบหก เพราะว่ามันปวดมันทนไม่ไหว ถ้าคืนทำต่อไปก็คือร่างกายเราแย่ เพื่อนแนะนำว่าลูกชายเขาขาย ขายตัว Yoo Collagen ตัวนี้ นะ ก็เลยเริ่มมาทานกินมามันก็เออดีเนาะ เข่าไม่ปวด ขาไม่ปวด ตามข้อไม่ปวด บ้านเป็นบันไดขึ้นต้องขึ้นลงตลอดหยิบนู่นหยิบนี่ลืมนู่นลืมนี่ก็ขึ้น ก็ขึ้นได้ปกติไม่ต้องมาจับทีละขั้นทีละขั้น ไม่ต้องจับราวก็เดินได้แล้ว ผมที่เคยร่วง ตอนนี้เริ่มไม่ร่วงแล้ว นะเล็บก็ที่เปาะมันก็ไม่เปาะ เมื่อก่อนค้ำมากเลย ดำแบบนี้นะคะก็ เออดูมันนุ่มขึ้น ดูดีขึ้น อันดับแรกเลยอยากไปต่างประเทศ ปัจจุบันคือชีวิตของลูกเขาทำงาน ทำงาน ทำงาน ไม่มีเวลาให้แม่ไง แต่ถ้าไปเที่ยวด้วยกันมันก็ได้แบบอยู่ด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ได้ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรเงี้ย อยากย้อนไปที่แบบมีความสุขอย่างนั้น คือตอนนี้แม่พร้อมที่จะเที่ยวกับลูกแล้ว ถ้าโควิดหายเนี่ยไปแน่ๆ อยากไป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 ไหนก็ได้กับลูก